ตามกันไป ก็จะได้เห็น กำแพง บ้านอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีอะไรต้านทานได้ต้านทานวิบากร้ายที่โหมกระหน่ำเข้ามาได้ แล้วหลายท่านก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า นะ นี่คุณทักษิณเนี่ยก็ติดคุกเพื่อจะได้ เสร็จแล้วก็จะได้มีอำนาจกลับมาอีกรอ ที่จะสร้างอำนาจกลับมาอีกว่างั้นนะ จริงๆแล้วความคิดก็อาจจะคิดได้นะแต่ทำจริงณเวลานี้นี่ไม่ได้หรอกณเวลานี้และเวลาต่อๆไปไม่ได้หรอก วิบากร้ายโหมกระหน่ำขนาดนี้คนในสังคมรู้ความชั่วขนาดนี้ วิบากร้ายโหมกระหน่ำขนาดนี้ โอ้มันต้องไม่รู้กี่เรื่องนะ มันไม่ใช่แต่ป่วยทิพย์ชั้น14นี่นะมันคลิปอัปยศอีกนะ มันคลิปอัปยศ อุงอิงฮุนเซนอีกมันเรื่องคาสิโนอีกมันเรื่องผลประโยชน์ก่อกูล50-50อีกเรื่อง โอ้โหสารพัดเรื่อง นะเรื่องพยายามผลักดัน นิรโทษกรรม ที่รวม112ทุจริตอาญาร้ายแรงอีกนะเรื่องแทรกแซงแบงก์ชาติอีกอะไรเงี้ยนะของพรรค เพื่อไทยที่ก็มีคุณทักษิณนี่แหละครอบงำอยู่ใช่หรือไม่ นะ หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่ใช่หรือไม่ นะอย่างนี้เป็นต้น มันก็ยังมีเรื่องราวต่างๆมาโกงกว่า 300,000 ล้าน โกงกว่าแสนล้านคือเสะตากใบ ตัดตอนเรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆนะสารพัดเรื่องอะนะ มันมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมด หรือแม้แต่ การปราบโจรใต้ นะที่มันไม่ถูกต้อง นะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำมาแล้วคนเขาก็เปิดโปงเปิดเผยออกไปออกไปออกไปไป รอบนี้นี่เขาเปิดเผยออกไปมากเพราะเขาเปิดเผยต่ออีกนั่นน่ะมันยังมีเรื่องราวต่างๆแล้วเขาก็ตัดคลิปแบบนั้นแบบนี้เปิดเผยออกไปในสิ่งที่ไม่ดีที่ทำมา แล้ววิบากร้ายก็โหมกระหน่ำ พอคนรู้ชัดคนจะช่วยกันต้านนะ คนที่เขาไม่อยากได้โทษได้ภัยเขาก็จะ รวมพลังกันต้านรวมพลังกันปราบ คนก็ช่วยกันต้านช่วยกันปราบนะอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้มันไม่ได้ง่ายเลยนะ คิดแต่มาคิดได้อะ แต่ทำจริงๆนี่เวลาวิบากร้ายมันโหมกระหน่ำนี่จะไม่มีใครเชื่อนะ ไม่มีใครเชื่อนะ ขนาดพรรคว่าเฮี้ยวเฮี้ยวด้วยกันนะ เฮี้ยวเฮี้ยวด้วยกันมีแนวคิดคล้ายๆกัน นะ กับพรรคแดงก็คือพรรคส้ม ยังไม่เชื่อเลยนะ พรรคส้มเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อพรรคแดงเลยเพราะว่าพรรคแดงนั้นฉีก MOU โอ้ ว่าจะไปด้วยกันไม่ทิ้งกันเสร็จแล้วก็ทิ้งพรรคส้มเฉยเลย พรรคแดงก็ทิ้งพรรคส้มเฉยเลยไป รวมกับอ้าวอีกขั้วหนึ่งเลยอย่างนี้เป็นต้น ก็ทิ้งเข้ามาแล้ว แล้วก็โอ้โห น่าหลอกลวงเขาต้องไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องเขาก็ ไม่เชื่อละตอนนี้ไม่เชื่อละ ขนาดว่า ถ้าเลือกนายกว่างั้นนะ เลือกนายกนี่เอาละพรรคน้ำเงินก็บอกทำได้รับเงื่อนไขไปทุกอย่าง ทีนี้พรรคแดงก็บอกรับเงื่อนไขทุกอย่างเหมือนกัน เราจะยุบสภาเร็วกว่าด้วย ยุบทันทีเลย <laughs> ให้โปรโมชั่น ดีกว่าอีกนะ ยุบทันทีเลยนะที่ได้เป็นนายกแล้วประกาศนโยบายก็ยุบทันทีเลย โอ้ให้โปรโมชั่นเหนือกว่าอีก นะแต่พรรคส้มเชื่อไหมล่ะ เขาก็ไม่เชื่อเพราะก่อนหน้านั้นก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่เลือกเขาจะยุบสภา นะถ้าไม่เลือกพรรคแดงพรรคแดงก็จะยุบสภา นะ ตอนนั้นมีคุณภูมิธรรมรักษาการนายกอยู่เป็นรองนายกรักษาการนายก ซึ่งก็ไม่รู้จะมีสิทธิที่จะยุบสภาหรือไม่ แต่ก็ขู่ไว้ก่อนเลยนะจะยุบสภา บอกเตรียมการแล้วถ้าไม่เลือกพรรคแดงส้มไม่เลือกแดงจะยุบสภาแดงจะยุบสภา เสร็จแล้วส้มเขาก็บอกเอาจะยุบก็ยุบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาก็ต้องการยุบอยู่แล้ว ส้มก็ไปเลือกน้ำเงินทีนี้ พอไปเลือกน้ำเงินแดงก็บอกยุบแล้ววันก่อนบอกยังไม่ยุบ <laughs> ยังไม่ยุบสภาเอาพอเขาไปเลือกกันเรียบร้อยบอกยุบแล้ว <laughs> เขาไปตกลงกันเขาไปตกลงกันแล้วบอกอ้าวงั้นยุบสภาแล้วเอ๊ะกลับไปกลับมานะ ทีนี้มีเหตุการณ์ว่าการยุบสภาไม่สำเร็จ หนังสือตีกลับ นะจาก สำนักองคมนตรีตีกลับว่ามันไม่ถูกระเบียบ ทีแรกว่าจะ ยื่นเข้าไปใหม่ก็ยังไม่กล้ายื่นเข้าไปใหม่ เดี๋ยวจะเจอคดีเข้าเดี๋ยวจะ เจอเรื่องร้ายเข้า น่ะก็ไม่กล้าก็เลยมาให้โปรโมชั่นใหม่อีกทีนี้ <laughs> มาให้โปรโมชั่นใหม่กับพรรค ส้มว่า เขารับเงื่อนแดงรับเงื่อนไขทุกอย่างแล้วก็ ถ้าเลือกแดงนี่ยุบสภาทันทีเลยไม่ต้องรอ4 เดือนว่างั้นนะ โอ้ส้มก็ไม่เชื่อ สุดท้าย ส้มก็ไปเลือกน้ำเงิน พอน้ำเงินได้เป็น นายกแล้ว แดงมาพูดอีกว่า MOA MOU หรือ MOA ที่ ส้มกับน้ำเงินทำกันนะมันผิดกฎหมายว่างั้น <laughs> จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอีกว่ามันผิดกฎหมาย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ตัวเองก็รับเงื่อนไขแบบเดียวกันนี่แหละนะ ก็รับเงื่อนไขเดียวกันนั่นแหละแต่ทำไมตอนนั้นมันไม่ผิดกฎหมาย มันก็แปลกเหมือนกันนะตอนนั้นไม่ผิดกฎหมาย แต่ตอนเขาไม่เลือกตัวเองเนี่ยมันผิดกฎหมายทันทีเลย <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ โอ้นะมันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างอาจารย์ว่า วิบากร้ายชุดนี้ของระบอบทักษิณนี่หนัก ระบอบทักษิณนะอวสานแล้วไม่สามารถกลับมาได้อีกหรอก นะโดยภูมิของอาจารย์นะ ไม่สามารถกลับมาได้อวสานแล้วเพราะวิบากร้ายนะมันหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นอกจากวิบากร้ายส่วนตัวของเขาที่เขาทำแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนั้นมี พลังความดีระดับอริยธรรม มีพลังความดีระดับอริยธรรมระดับโลกุตระหรืออริยธรรมนี่ไม่น้อยเลยในประเทศไทย แต่ละท่านที่หยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับลำดับนะมีไม่ได้น้อยเลยนะ ไม่น้อยเลยนะ ในประเทศไทย ที่ รวมพลังกัน เป็นกลุ่มรวมพลังแผ่นดินและ ทางบ้านนะพลังความดีทุกภาคส่วนทางบ้านที่เสริมหนุนกันอยู่ ในการที่จะ ตรวจสอบแล้วก็ปราบความชั่วร้าย ช่วยกันตรวจสอบช่วยกันต้านช่วยกันปราบ พลังชั่วร้ายของระบอบทักษิณแล้วก็ ความชั่วร้ายอื่นๆที่ก็รูปรอยเดียวกันนั่นแหละกับระบอบทักษิณเนี่ย ถ้าเป็นความชั่วร้ายนี่แหละก็เรียกว่าระบอบทักษิณอะไรที่เป็นความชั่วร้ายก็เรียกว่าระบอบทักษิณทั้งนั้นนะ ชื่อระบอบทักษิณนี่เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย ก็ช่วยกันตรวจสอบ ช่วยกันต้านช่วยกันปราบอยู่ ตราบใดที่คนดียังช่วยกันทำสิ่งนี้อยู่ นะช่วยกันต้านช่วยกันปราบ ช่วยกันตรวจสอบต้านปราบ นะพลังชั่วร้ายต่างๆนะเท่าที่จะทำได้และส่งเสริมพลังดีงามอยู่นี่นะ ตราบใดที่ยังทำมันนี้อยู่นี่ ร่วมกันทำอยู่นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก นะท่านตรัสอปาริหานิยธรรม ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกก็คือคนดีมีศีลมีธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอริยธรรมนี่แหละ สารพลังกันหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับ นะแล้วก็ช่วยกันทำตามคตสูตรที่หนึ่งการระงับอธิกรณ์7ช่วยกันติคมประนามประจานเปิดโปงความชั่วของคนชั่ว นะแล้วก็ลงโทษทางสังคมทางกฎหมาย นะ เท่าที่ช่องทางที่จะเป็นไปได้แต่ทำกันต่อเนื่อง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 กันไป นะในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมสิ่งที่ดีงามในแง่เชิงต่างๆทำแบบนี้ นะทำแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปนั้น พลังชั่วร้ายจะพ่ายแพ้ พลังชั่วร้ายจะพ่ายแพ้ พลังดีงามจะชนะ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ในที่สุดแล้วพลังชั่วร้ายจะพ่ายแพ้ นะพลังดีงามก็จะชนะ นี่เป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ โดยเฉพาะถ้าพลังดีงามนั้นสานพลังกันได้